สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกกันต่อ ซึ่งเป็นเศียรพรหมตามที่ผมเคยพูดเศียรพรหมมันจะมีสามพิมพ์ ตามที่มีกันที่รุ่นเก่าๆเขาสะสมไปก็คือมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก ซึ่งขนาดมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยตามที่ผมเคยแสดงให้ดูแต่วันนี้จะมามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่า แต่ละพิมพ์ มองในแง่ว่ามีส่วนไหนแตกต่างกันบ้างเราจะมาดูมาอะไรกันโดยเฉพาะฝีมือช่างคนที่ทำ ผมมองคือ ตอนนี้เศียรพรหมหรือพรหมมีปัญหา เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงเพราะแต่ก่อนนี่พวกนี้ผมมองคือว่า มันเป็นช่องว่างที่ผมจะซื้อพระได้ในราคาที่ถูก และเวลาเราพูดไปตามที่เราเห็นเราตามที่เราคิดตามที่วิเคราะห์ในเชิงช่าง อาจจะมีการ ขัดแย้งกันเกิดขึ้นแต่เมื่อคิดดูแล้วถ้าปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะเกิดปัญหาขึ้นและภาพพิมพ์กลางของ หลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากเพราะยุคก่อนเอาไป รวมกันเป็น ชุดพระหงส์ไปไปจัดเป็นชุดพระหงส์ไปพระก็เลยเหลือน้อยที่จะมีสแตมป์ยันแต่ก็ยังพอเห็นอยู่บ้าง ถ้าใครไป search ตามเทป เว็บต่างๆถ้าพระจันทร์นี้ก็คือจะเคยเห็นอยู่สององค์สามองค์อยู่นี้ที่มี ตาสแตมป์โดยเฉพาะพิมพ์กลางพิมพ์นี้นะตามที่ผมเคยเคยบอกให้ไป search เทป เว็บท่าพระจันทร์ก็จะเห็นหลายองค์อยู่แต่ที่ชัดเจนก็คือ มีตาปั๊ม กงจักรนี่จะมีสององค์ ส่วนพิมพ์ใหญ่นี่ก็คือ ก็ก็จะเอาเป็นเล่นพิมพ์กลางสององค์นี้ตีเป็นพิมพ์กลาง แต่องค์นี้ก็พิมพ์เล็กที่ว่าชัดเจน แต่ตามที่ผมดูวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กัน ชัดออกมาว่า ฝีมือช่างผมมองคือตอนนี้การแกะแม่พิมพ์ สององค์นี้ สององค์นี้พิมพ์นี้เป็นฝีมือคนเดียวกันแกะแม่พิมพ์แต่องค์นี้ กับองค์นี้คนละคนกับแกะแกะแม่พิมพ์ออกมา เราจะมาวิเคราะห์กันว่าคนแกะแม่พิมพ์ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าทำไมผมมองคือ พิมพ์เล็กกับพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่คนแกะแม่พิมพ์คนเดียวกัน ตามที่ผมวิเคราะห์เพราะตรงนี้คือ มันมี นี่แหละมีคนบอกว่าเป็นคนคนเดียวกันถ้าไปดูหนังสือของวัดหน้าสองร้อย สิบแปด ก็จะมีการระบุบอกว่าเป็นคนคนเดียวกัน ผมจะไม่บอกว่าเป็นของใคร แต่ตามที่ผมวิเคราะห์ดูแล้วว่า ฝีมือช่างมันคนละคน เหมือนกับเราคัดเครื่องมือ คัดตัวหนังสือ การแกะก็คือการบรรจง คัดตัวหนังสือจะไม่เหมือนกัน และความละเอียดของ การแกะออกมาก็จะไม่เหมือนกัน นี่เราจะมาวิเคราะห์กัน ให้เห็นว่าขนาด พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก ก็ จะขนาดต่างกัน เห็นได้ชัดเจน แต่ตอนนี้คือหนังสือของวัด เอาหน้า สองร้อยสามสิบแปด เอาปี หนึ่งสอง ของช่างเฮง มาเป็นพิมพ์ใหญ่ ซึ่งมันผิด จะทำให้พิมพ์กลางหายไป ผมเลยออกมา ขอแย้งแล้วกัน โดยแล้วผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูว่า ตอนนี้ทำไมผมมองว่า พระสอง นี่ก็คือมีช่างแกะอยู่สองคน ตรงนี้เป็นคนเดียวกัน พิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่คนเดียวกัน แต่พิมพ์เล็กจะเป็นอีกคนหนึ่ง ทำไมผมมองเป็นคนละคน แล้วเราจะมาวิเคราะห์มี การดูกันว่าเป็นยังไง อย่างนี้ เรามาดูส่วนองค์นี้ก็คือเรามามอง เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน ขนาดก็คือจะเท่ากัน ขนาดเท่ากัน องค์นี้ ที่ผมเลือกมาก็คือมันมีพวกพระธาตุเกิดขึ้น ซึ่ง ก็ค่อนข้างจะเห็นน้อยอยู่ อย่างนี้ เป็นพระธาตุเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นพระธาตุชัดเจน เราดูหลัง องค์นี้ก็คือหลังจะเหมือนกัน ซึ่งเป็นพวกนี้ เป็นพระยุคแรกๆ ซึ่งตอนนี้จะมีปัญหา โดนสายตรงเขาตีเก๊กัน เพราะแต่ก่อนนี่ผมก็มองเป็นช่องว่างที่เราจะซื้อของถูก เพราะเซียนเขาตีเก๊ แต่เมื่อ คิดดูแล้วปล่อยไป พระแท้จะโดนตีเก๊แล้วก็จะหายสาบสูญไปเหมือนกับสมเด็จ ก็เลยมาจะเอามาให้ดูนี่ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง องค์นี้ผมเคย ทำวิเคราะห์ให้แล้วเอามาแทรกให้ดู นี่องค์นี้ก็เป็นพิมพ์เดียวกันจุดสังเกตเราจะเห็น ตรงนี้ ตรงนี้จะหายไปนิดนึง แต่มุมนี้ มีปุ่มตรงนี้ นี่ก็จะเหมือนกันจะเล็กนิดนึง และที่สำคัญก็คือตรงนี้ จุดสังเกตต่างๆก็คือจะเหมือนกันส่วนองค์นี้ ผมเคยขายไป แล้วก็มีการเอามาคืนบอกว่า เป็นพระเก เรามาดูจะมาวิเคราะห์กันเป็นพิมพ์กลางซึ่งเป็นถือว่าเป็นพระค่อนข้างจะหายาก เราจะมาดูมาศึกษากัน พิมพ์กลาง ส่วนพิมพ์เล็กสององค์นี้ ดูจะทำคลิปไป องค์นี้ทำคลิปไปแล้วแต่องค์นี้จำไม่ได้ว่า ทำคลิปไปหรือเปล่า เพราะองค์นี้ดูจะไม่ได้ทำ นี่ ที่สังเกตก็คือมีพระธาตุอย่างนี้แต่องค์นี้สององค์นี้จะเป็น แม่พิมพ์คนละอย่างกันองค์นี้เป็นแม่พิมพ์ดิน ตามที่ผมดูองค์นี้เป็นแม่พิมพ์อย่างพารา ตามที่ผมคิดคิดนะวิเคราะห์กันเพราะเดี๋ยวค่อยว่ามาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเพราะถ้าเอาไปดูกับองค์ที่ผมทำองค์นั้นจะเป็น เคลือบ ซึ่งคนที่ได้รับก็บอกว่าได้รับจากมือหลวงปู่ แล้วเราค่อยเอามาเปรียบเทียบกันแต่องค์นี้ก็ถือว่าชัดเจน มีพระธาตุมีอะไร มีรายละเอียดแต่องค์นี้เป็นองค์ที่ ถือว่าชัดเจนผมเคยทำให้แล้วแต่องค์นี้ เป็นองค์ใหม่ที่ทำขึ้นมาเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้ เป็นบล็อก ดินเหนียว พิมพ์ดินเหนียว รอยตะไบรอยอะไรก็จะเห็นซึ่งตอนภาพแบบนี้ตอนนี้จะมีปัญหา โดนซ้ายตรงเขาตีเก๊กันบอกคนทำเก๊ ทำเก๊เก่ารู้สูตรในการทำเลยทำเก๊ได้เหมือนแต่ผมมองคือไม่ใช่หรอก เป็นพระยุคต้นๆเป็นแม่พิมพ์ดิน เราผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูว่าเอออย่างนี้สององค์นี้ทำไมผมมองคือเป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวคนคนเดียวกันแกะ เพราะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นี่เป็นพิมพ์กลาง ให้เราสังเกต อกพระจะอกเอียงๆเหมือนกับเราเราเขียนหนังสือ ตัวบรรจงตัวกอไก่หรือตัวอะไรอย่างนี้คนไหนเขียนโอโยหน้าก็คือจะโยหน้าไปโยหลังก็โยไป นี่ก็คือจะเหมือนกัน และหูตรงนี้ ไม่รู้เรียกหูหรืออะไร ของผมนี่ก็คือจะเหมือนกัน แต่ถ้าเราเอาพิมพ์เล็กเข้ามาดู ความละเอียดของหูจะแตกต่างกันเป็นผู้ นี่แต่องค์นี้ เป็นหูชัดเจนหรืออะไร เรามองเวลามอง เป็นผู้เป็น นี่ก็คือจะเหมือนกัน ผมเลยมองว่า สององค์นี้ สองพิมพ์นี้ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางนี่คือคนคนเดียวแกะ ซึ่งซึ่งจะเหมือนกัน แต่พิมพ์เล็กนี่คือจะเป็นอีกคนหนึ่ง และการละเอียดก็คือผมมองคือคนนี้ เป็นคนคนเดียวกันกับแกะพรมพิมพ์ใหญ่ เพราะผมมองคือ เพราะแต่ก่อนนี่ก็คือเรามองผมมองคือเป็นช่องว่างในการเก็บของเรา การสะสมการซื้อพระได้ราคาถูกอย่างนี้ เราจะไม่พูด แต่ตอนนี้ก็คือถ้าพูดไป ถ้าไม่พูดพระแท้จะโดนตีเกกัน ก็เลยมาวิเคราะห์ให้ดูว่า นี่อย่างนี้ สององค์นี้พิมพ์ใหญ่ผู้จะเหมือนกัน แต่ถ้าเราเอามาเทียบกันครับ นี่เอาอีกองค์หนึ่งมา ผู้ก็คือจะแตกต่างกันกับ พิมพ์ใหญ่ จะแตกต่างกันความละเอียดตัวนี้ก็คือ จะมีความละเอียดขึ้นมา ถ้าเราดูองค์นี้ องค์นี้ก็คือองค์ที่มียันที่ผมทำคลิปที่เป็นพระที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อย่างนี้ องค์นี้ เป็นองค์ใหม่ที่ผมหยิบมาแต่เป็นแม่พิมพ์ ดินเหนียว คู่ก็คือจะเหมือนกัน ผมเลยมองว่า นี่เป็นคนละเป็นคนใหม่ที่แกะและพวกศิลป์ถ้าคนไปดูก็คือ คนแกะคนนี้ น่าจะเป็นคนเดียวกันกับแกะ พรมพิมพ์ใหญ่ ตามที่ผมดูพอตามที่ดูดูก็คือ ความละเอียดในการแกะ การตั้งองค์พระตรงนี้จะได้สัดส่วน ไม่ได้โยหน้าหรืออะไรอย่างนี้ แต่มันองค์นี้ อาจจะยืดหรืออะไรอย่างนี้ จะไม่ค่อยต่อ แต่พระโดยโดยส่วนตัวผมก็มองคือ นี่สององค์นี้ ก็คือเป็นเพถอดพิมพ์มาจากอันเดียวกันนั่นแหละ แต่องค์หนึ่งก็คือเป็นดินเหนียว อีกองค์หนึ่งเป็น ยางพาราอย่างนี้ ความแตกต่างกัน คมชัดของ การถอดพิมพ์ออกมาอาจจะแตกต่างกัน ซึ่งผมมองคือ ถ้าเราวิเคราะห์ออกมาก็คืออย่างนี้ สององค์นี้ จะแตกต่างกัน ถ้าเราดู ถ้าดูพิมพ์กลาง ถ้าดูที่เดี๋ยวนี้ ก็คือจะเหมือนกัน แต่ นี่พิมพ์กลาง พิมพ์ใหญ่ก็คือจะเหมือนกัน ถ้าเราดู ที่หู ผมเลยมองว่า สองพิมพ์นี้ เป็นคนคนเดียวกันแกะแม่พิมพ์ และการแกะก็คือแกะไม่ค่อยได้ละเอียดคนนี้ก็คือผมมองคือไม่ได้ช่างไม่ใช่ช่างมีฝีมือเป็นชาวบ้านหรืออะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นคนที่ หนังสือ ก็ หน้าสองร้อยสามสิบแปดหนังสือของวัดบอกเป็นคนเดียวกันผมมองคือ ข้อมูลก็คือแกะมาสองพิมพ์ แต่หลวงปู่อาจจะหาคนมาแกะมาอย่างนี้เพิ่ม เป็นคนคนเดียวกันกับ แกะพรมพิมพ์ใหญ่ โดยส่วนตัวผมมองเนี่ย เป็นคนคนเดียวกันแกะพรมพิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่คนนี้ ตามที่ผมดู เพราะพวกนี้ก็คือแต่ก่อนนี่ผมก็ไม่พูดเพราะถ้าพูดไปจะมีปัญหาแต่ถ้าเราไม่พูดปล่อยไปก็คือ พระแท้คนที่ที่คิดก็อาจจะคิดผิดอย่างนี้นี่พิมพ์เล็ก เราจะเห็นหู ใต้หูที่ร้อยหรืออะไรอย่างนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไร จะไม่เหมือนกันผมมองคือฝีมือการแกะ อย่างนี้ จะแกะหน้าอกพระเอียง เหมือนกับเราเขียนคัดลายมือ คนไหนเขียนโยหน้าก็จะโยหน้าเหมือนกันแต่อย่างนี้ ได้สัดส่วนถ้าเราไปเทียบกับผมพิมพ์ใหญ่ นี่ผมมองคือ เป็นคนคนแกะเดียวกัน เพราะเรามองคือ คนเราเวลาพูดพูดได้ พูดอย่างนั้นอย่างนี้แต่เวลาทำมันทำไม่ได้ พูดได้แต่ทำไม่ได้ที่เขาพูดกัน พูดเหมือนแบบง่ายๆหลายๆอย่างที่เราเจอที่ผมเห็นอยู่ แต่บางครั้งเราเห็นที่เซียนๆเขาพูดกัน ถ้าเราไปพูดขัดแย้งเขาตรงนั้นแหละเปิดปัญหา ก็เลยไม่พูดแต่ตอนนี้ก็คือสำหรับพระหลวงปู่ดูที่ผมออกมาขัดแย้งหลายๆอย่าง หลายๆพิมพ์ ที่เสียโดยเฉพาะ พระพวกนี้แหละ ตามที่เรารู้ก็คือถ้าไม่มีหลังยันตากงจักรอย่างนี้ เป็นพระที่ แจกท่านหลวงปู่จะเป็นพระที่นั่งกำสมาธิ หรือพระที่วางไว้ที่ในตู้ ให้ไปเช่าเวลาเขาไปเช่าคนไปไหว้หลวงปู่ดูก็เช่าพระเดี๋ยวเอามาให้ท่าน เวลาไหว้ท่านก็ให้ท่านปลุกเสกอีกทีหนึ่ง หรือเป็นพระที่ท่านแจก ที่คนไม่ขอไม่ระบุว่าขอเป็นพรหมหรืออะไรอย่างนี้ ก็จะแจกพวกนี้ออกมาเพราะผมโดยส่วนตัวเพื่อท่านจะหวง คนที่ไม่ปฏิบัติธรรมท่านจะไม่ไม่ไม่นั่งสมาธิท่านจะไม่ให้อย่างนี้ตามข่าว เพราะ นี่มันก็คือผมเลยมองว่าพระพวกนี้ตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นผมเลยออกมาแย้งว่า พวกนี้คือพระที่หายากที่มีน้อย แต่ก็มีมีพวกสายตรงตอนนี้ก็มีการพูดกันบอกว่าเออ เป็นพระที่คนทำเก๊เป็นคนใกล้ชิดหลวงปู่รู้สูตรในการทำเลยทำเก๊ได้เหมือนแต่พระหลายๆองค์ที่ผมมี ผมก็ไปขอแบ่งกับคนที่ ใกล้ชิดหลวงปู่นั่นแหละตามที่เรา สืบเสาะว่าคนไหน ได้รับแจกจากหลวงปู่อย่างนี้ก็ไปขอแบ่งมาเพื่อเป็นตัวอย่างเอาพระพวกนี้ก็คัดไว้เพื่อที่จะเก็บ เป็นสมบัติ เป็นทรัพย์สินอย่างนี้ แต่ตอนนี้ก็มีปัญหาและก็ตอนนี้ก็คือ พระที่มีปัญหาอย่างนี้ หลายๆคนก็มองในแง่ว่าเออแกะโดยคนเดียวกัน แต่ผมมองคือ ตรงนี้ ไม่ใช่คนเดียวแกะเป็นสองคน คนนี้โดยส่วนตัวผมมองคือฝีมือเป็นฝีมือช่าง แกะใกล้เคียงกัน เหมือนกับผมพิมพ์ใหญ่ ได้สัดส่วนแต่องค์นี้หน้าอกอย่างนี้และที่หูก็รายละเอียดของ ไม่รู้เขาอะไรเรียกอุบะหรืออะไรอย่างนี้ มีความละเอียดกว่าคนคนนี้เราเวลามองก็คือช่างหลวงนี่ช่างหลวงนี่ช่างชาวบ้าน ถ้าเราเล่นพระ ยุคก่อน พระกุพระอะไรอย่างนี้ฝีมือชาวบ้านฝีมือพระฝีมือช่างหลวง นี่ก็เหมือนกันเพราะผมถึงมองอย่างนี้ว่า ตัวนี้ ผมเห็นตั้งนานแล้วแต่ไม่พูดเพราะถือว่าเป็นช่องว่างที่เราจะซื้อพระได้ถูก แต่ตอนนี้ถ้าเราปล่อยผมปล่อยไปก็คือจะมีปัญหาและเวลาพูดคนที่เชื่อที่อะไรกันอยู่ ก็อาจจะมาขัดแย้งหรืออะไรเกิดศัตรูเปล่าๆเพราะเราก็ไม่ได้เก็บเยอะ แต่ด้วย เราเก็บมีระดับหนึ่งอยู่ ก็เลยเอาพระพวกนี้มาให้ดูเพราะพวกนี้ก็คือองค์นี้ผมก็จัดชุดให้ดูก็เหมือนกัน พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางพิมพ์เล็กเพราะขนาดก็เหมือนกันใกล้เคียงกัน เป็นพระชุดของเศียรพรหมพิมพ์ ใหญ่กลางเล็ก ขนาดก็นี่ผมจัดเข้าชุดไว้ เพื่อที่จะมองในแง่ว่าแต่ก่อนเราก็มองในแง่ว่าให้คนที่สังเกตดูก็จะเลยดู ที่หูอุบะ ตรงนี้ จะแตกต่างกันชัดเจนและหน้าอกพระ เรามองเห็นองค์นี้หน้าอกเอียง องค์นี้ แกะได้ตรงได้สัดส่วน ผมก็เลยมองว่า นี่ เป็นคนคนเดียวกันกับแกะ พรหม ถ้าเรามองอย่างนี้ว่าหลายๆคนเอาไปเทียบกันกับ นี่ สามเหลี่ยมสมาธิเล็ก หน้าอกก็จะคล้ายๆกัน ถ้าเราไปดู มองในแง่ว่านั่นนะก็ แต่องค์นี้ผมมองคือฝีมือคนละฝีมือเป็นฝีมือช่าง ก็มองในแง่ว่าช่างหลวงช่างชาวบ้านอย่างนี้ ถ้าองค์นี้เอาไปเปรียบเทียบกันกับ สามเหลี่ยมสมาธิเล็กตามที่หลายๆคนดูตามที่มีคลิป ที่มีการพูดกันบอกว่าแกะโดยคนไหนคนไหนลองเอาไปเทียบกันผมมองคือนี่เป็นฝีมือเดียวกันแต่นี่เป็นคนละฝีมือ การแกะของช่างที่ทำออกมา ผมเลยเอาออกมาดู ก็ให้ให้ถือว่าเป็น เป็นการให้ข้อคิดแล้วกันเป็นการแสดงความคิดของผมที่ออกมาคนไหนจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้เป็นการ ที่เราออกมาถือว่ามุมมองความคิดคิดอะไรออกมาก็พูดออกไป ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เพราะตอนนี้มันก็คือ ทุกคนสามารถดูได้คิดได้ด้วยตัวเองผมเพียงแต่มาบอกชี้บอกว่า ผมมองอย่างนี้นะเพราะสององค์นี้ฝีมือช่างคนละคน นี่ความละเอียด ดีกว่า เราก็มองในแง่ว่าอาจจะดูมาจากแบบแบบเดียวกัน แต่เวลาแกะ คนหนึ่งความสามารถถึงทำได้คนหนึ่ง ความสามารถไม่ถึงทำไม่ได้ แต่พูดได้ เหมือนกับการทำภาพปลอมหรืออะไรหลายๆอย่าง เพราะเราเห็นว่าเออบางอย่างเครื่องมือทุกวันนี้ ไม่สามารถทำได้ จะด้วยอะไรก็แล้วแต่จะเป็นหลายคนก็บอกเออเครื่องนั้นเครื่องนี้ทำได้แต่ถ้าคนเป็นช่าง ดูก็จะรู้ว่าณปัจจุบัน แคป ความสามารถของเครื่องเครื่องมือที่เอามาทำ มันยังไม่ละเอียดเท่ากับมือแกะ หรือแม้กระทั่งเครื่องมือที่เอาไปทำ มันไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมอย่างนี้ พวกพวกนั้นมันก็คือเป็นสำหรับรายละเอียดของช่างที่เรามองในแง่ดูเหมือนอย่างนี้ สององค์นี้ดูจากรูปรูปเดียวกัน แต่ คนหนึ่งทำได้อีกคนหนึ่งทำไม่ได้ ความละเอียดอย่างนี้ ดูรูปอาจจะเหมือนกันแต่คนนี้แกะได้แค่นี้คนนี้แกะได้แค่นี้เหมือนกับที่เขาพูดกันชอบพูดกันนะ เวลาประเมินผลงาน ลูกน้องกับลูกพี่ ประเมินออกมาทำไมไม่เหมือนกัน หรือเพื่อนบางคน ถามให้ทำยังไง ก็ได้ไม่เหมือนกันเวลาขึ้นเงินเดือนก็ได้ไม่เท่ากัน ให้เราคิดอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนอย่างนี้ คนนี้ดูรูปเดียวกันเหมือนกันแต่รายละเอียด ที่หูแต่คนนี้ ความความสามารถมันต่างกันแต่เวลาพูด อาจจะพูดได้หรือ มองบอกว่าเออทำก็ทำได้แต่มองไม่เห็น อย่างนี้ก็อาจเป็นไปได้นี่ความละเอียด ในการทำงานระหว่างช่าง กับชาวบ้านมันต่างกัน ผมเลยมองว่าสององค์นี้ สามพิมพ์นี้มีช่างสองคน แกะแม่พิมพ์ไม่ใช่คนเดียวเหมือนกับที่เราเข้าใจกัน